เสื้ออาราคารุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อสีพื้นชีฟองงานปักนะคะ เนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นชีฟองเนื้อทราย แบบ texture ผ้าแน่นนิดหนึ่งจะไม่ค่อยโปร่งนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักทิ้งตัวได้ดี detail ตัวนี้เรามาพร้อมงานปักเป็นแถวนะคะ ด้านหน้ายาวลงไปเลย อันนี้ปักใหม่ทั้งหมด ปักขึ้นมาเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็ตัดต่อ trim ลูกไม้เข้าไป ตัดต่อแบบสวยมาก เนียนกริบนะคะ แล้วก็ลูกไม้นิ่งไม่มีย่นเลย เรียงเป็นแถวแถวแถวไปนะคะ ช่วงบ่าก็จะมีตัดต่อตรงหัวไหล่นิดนึง เป็นเส้นเชื่อม คอตัวนี้จะเป็นคอพับพอคอกุ้นหลบในนะคะ แล้วก็ใส่เป็นเชิงระบาย ล้อมรอบ แล้วตัวนี้ทำมาคอค่อนข้างกว้างเป็นคอกลมที่ใส่ง่าย ส่วนทรงแขนนะคะ ตัวนี้เป็นแขน3ส่วน มีรั้งถ่วงด้านใน แล้วก็ปลายแขน เป็นใส่สม็อกยางยืดนะคะ ด้านในมีรั้งถ่วง แล้วก็จะต่อทีมเหมือนที่เสื้อเลย เป็นชายระบายนะคะ ใส่เชิงตัวนี้ดีเทลก็จะรับกับที่คอนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตัดต่อลูกไม้นิดนึง แล้วก็ปล่อยเรียบ มาทั้งหมด3สีนะคะ มีสีเทา สีแดง แล้วก็สีดำนะคะ ปักสวยทุกสีเลย นี่สีแดงก็จะหรูๆ นี่สีดำ สีดำคือปักขึ้นอยู่แล้วนะคะ สีดำผ้าสวย มา3สีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ เทาแดงดำนะคะ